สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ใน เกม Free Fire กันอย่างเช่น
Chegou a hora,
เคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม
solta o som.
Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลย ก็จะมีใน ส่วนของโค้ด
Chegou a hora,
skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดเพชรกันด้วยนั่นเองนะครับผมจำนวน
solta o som.
10,000 เพชรนะครับผมทั้งหมด 3 โค้ดนะครับถ้าใครนะครับ อยากได้โค้ดนี้นะครับ
Chegou a hora,
ก่อนอื่นเลย
solta o som.
กดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับ ถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผม นะครับ กดไลค์กันเลย ถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะ ครับ
Chegou a hora,
แต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับ
solta o som.
พี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็เป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาร์โลกตัวนี้เลยนะครับผมจำนวน 10 แพ็กเกจครับก็ราคา 1,999 เพชรครับต่อ 1 แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับ ได้ทั้งชุดนะครับ แล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับ ได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็พี่นะครับจะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับ สามารถเลือกรับได้เลยนะครับ อยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับ พี่ทำการจะส่งไปให้นะครับ ผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับ ที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นแบบใหม่นะฮะหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีการจะส่งของขวัญนะครับ ให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้เองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นปรับเป็นชื่อครับผมแล้วเป็นท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นในส่วนของชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งchannel ของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์ให้ผมว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook และ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมสำหรับกติกา 4 ข้อนะครับผมไม่ยากเลยเนาะนะครับโอเคนะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่พาไปดูโค้ดกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยเป็นในส่วนของ collection นะครับผมท่าทางครับผมเป็นในส่วนของท่าทาง Baby Shark นี่เลยนะครับเป็นท่าทาง Baby Shark นะฮะแล้วก็จะมีสองเป็นท่าทางนั่งบัลลังก์อันนี้เลยนะครับนี่นะนี่เลยนะครับเป็นท่าทางนั่งบัลลังก์ Free Fire World Cup นะครับผมนะฮะโอเคนะครับแล้วก็มีสอง skin ปืนนะฮะอ้าวนี่ไม่ใช่อันนี้นี่นะครับนี่เลย skin ปืนนะครับเป็นในสอง AK มังกรยูนิคอร์นเล็กนั่นเองแล้วก็มีสอง MC Scorching นี่เลยนะฮะแซนนี่เลยนะครับการบอกนี้เลยนะแล้วก็เป็นในสอง AK Flaming Dragon บวก damage 2บวกอัตราการยิง1แล้วก็ลบ magazine 1นะฮะแล้วก็มีสองเป็น SCAR Cupid Love นะฮะสำหรับกระบอกนี้เลยนะฮะนี่เลยนะ SCAR Cupid Love นะครับผม โอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีพวกปืน SMG ด้วยนะครับพวกนี้ก็มีนะฮะนี่เห็นไหมนะครับพวกนี้ก็มีนะครับผมนะก็มีหมดเลยนะพวกนี้นะครับผมก็อย่าลืมเอาโค้ดไปเติมกันด้วยนะครับผมไปลุ้นกันว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยนะครับผมโค้ดเพชรครับ 10,000 เพชรครับผมสามารถเติมได้10 คนคนละ 1,000 เพชรนั่นเองนะครับผมนี่อ้าวไปเผลอกดเติมเงินตอนไหนแล้วเนี่ยโอ้โหหลอนหลอนหลอนมากนะครับโทษทีนะฮะโอเคนะครับก็ไปลุ้นกันเอาเองว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะสำหรับโค้ดเพชรของเรา 10,000 เพชรนะฮะสามารถเติมได้10 คนคนละ 1,000 เพชรนั่นเองนะฮะสำหรับอันนี้นะฮะผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเติมโค้ด ถ้าน้องๆนะครับอยากได้โค้ดกันก็อย่าลืมนะฮะรอดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเต็มโค้ดของเราแล้วก็มี2กิจกรรมตอนนี้พี่ขอพาอัปเดตกิจกรรมก่อนว่ามีอะไรมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยที่เข้ามาก็เป็นใน2กิจกรรมอันนี้เลยนะฮะนี่นะสำหรับร้านค้ามูโคอันนี้พี่บอกไว้แล้วว่าจะกดอันนี้เลยเนาะสุดยอดไปเลยได้รับแล้วนะครับอันนี้เลยเนาะก็รับมาแล้วนะครับแล้วก็มี2เป็น Free Fire Collection นะนี่เลยนะเป็นของนาคอมนั่นเองนะครับนี่นะฮะอ๋ออยากได้เสื้อจริงๆนะคือบอกตรงคืออยากได้เสื้อจริงๆนะครับคือไม่มีความอยากได้อะไรเท่ากับเสื้อแล้วนะฮะเพราะว่ามันดีมากนะครับทุกคนครับเสื้อมันแรมากนะครับเพราะมันเป็นเสื้อในชีวิตจริงนั่นเองนี่ครับ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็ แพ็กเกจนะครับเมื่อกี้ที่เราได้มานี่เลยนะครับเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเหมือนฮาร์เลย์ควินนะครับผมทุกคน ไม่เหมือนฮาร์เลย์ควินนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนาะนะครับนี่เลยนะครับผมแล้วก็ เมนสองนี่เลยนะฮะเป็น MP อันนี้เนาะก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอสุ่มหน่อยละกันนะครับ อาชึบ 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 อาฮึบ อาฮึบ เฮ้ย MP อันนี้พี่รู้สึกว่ามันต้องมีแล้วดิ อ๋อนี่เป็นบอทแบทนะครับทุกคนครับอันนี้เป็นบอทแบท MP สีแดงที่ต้องเติมเงินตอนแรก นะ <laughs> ครับที่ต้องเติมเงินตอนครั้งแรกอะทุกคนนะครับที่มาเล่นเกมเนาะนะครับตอนนี้ต้องเติมเงินครั้งแรกที่เข้ามาเล่นเกมเลยนะครับแล้วก็อันนี้270เพชรขอสุ่มหน่อยก็แล้วกันนะครับผมที่เผลอไป อีกครั้งอะครับโอ้ย ไม่ได้เหรอ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ เฮ้ยได้แล้วหนึ่งอัน เฮ้ยเกลือ เกลือมาก อุ้ยได้2ลูก <laughs> เดี๋ยว ที่เพิ่มอีก ครั้งสุดท้าย อาชึบอุ้ยได้พิมพ์เขียว นี่ได้พิมพ์เขียวแล้วครับทุกคนเอ้ยได้ลูกแก้วด้วยเฮ้ย เฮ้ย อ่ะเอาวะเริ่มมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ที่เปิดไปอีกโอ้โห ครั้งสุดท้ายโอ้โห ครั้งสุดท้ายเลยท้ายโอ้โห เฮ้ยแม่งเอาเรื่องว่ะเฮ้ยทุกคนแม่งเอาเรื่องสัตว์นะฮะอันนี้คือเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดนะฮะนี่2อันก็6ใบเองนะฮะนี่6ใบแล้วก็ใช้ทั้งหมดก็16ลูกเนาะสามารถแลกได้หมดเลยนะฮะอันนี้ก็ขอไม่แลกแล้วกันเนาะเพราะว่าชุดแดงชุดเดียวก็ไม่สวยเลยนะฮะนี่นะขอรับชุดนี้ก่อนนะฮะนี่เลยนะแล้วก็เปิดหมุนกันเชฟโอ้โหกอซ่า ตอนนี้ชุดผู้หญิงเมื่อไหร่มันจะมา อันนี้ผมเห็นน้องในแคนมันใส่ชุดผู้หญิงอยู่แล้วอ่ะ คือพี่ไม่รู้ว่ามันมาตั้งแต่ตอนไหนหรือว่าอะไรไงเนาะนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะมันใส่ในแคนไปแล้วอ่ะนะเด็กในแคนของผมมันเนี่ยชุดผู้หญิงเนี่ยมันใส่ไปแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคือมันใส่ไปแล้วเว้ย เห็นไหมทุกคนเนี่ยมันมาตอนไหนอ่ะ นะฮะมันมาตอนไหนหรือว่าพี่มีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าพี่ไม่ได้เปิดหรือเปล่านะครับขอดูแพ็กเกจหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะพี่มีอยู่แล้วแต่พี่ไม่ได้เปิดนะ ก็ไม่น่ามีนะครับผมทุกคน คือมันก็ไม่น่ามีนะครับสำหรับตรงนี้เนาะนะครับก็นะฮะช่างมันเดี๋ยวรอก็ได้นะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมโอเคแล้วก็สำหรับทีมโค้ดครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมออกไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็นี่นะเป็นกิจกรรมกล่องใบไม้ร่วงเนาะนะครับนี่เลยนะกล่องละ19เพชรนะก็ลุ้นหนวดดำนี่เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามารอกันนะ10กล่องอ่ะชึบ อ่ะอีก10กล่อง เฮ้ยเฮ้ยหนวดดำ หนวดดำ ไม่มาเหรอ เฮ้ยออกยากอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยหนวดดำเฮ้ย หนวดดำจ๋า หนวดดำเฮ้ยไอชิบหายไม่มาเหรอ เฮ้ย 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 หนวดดำครับ โหทุกคนครับหนวดดำไม่มาครับผม เฮ้ยออกยากอ่ะ ออกยากมากนะครับ ออกยากจริงๆนะ โอ้โห ออกยากมากนะครับผมทุกคนครับโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมเอาเทมโค้ดไปเติมกันด้วยนะครับผมปักหมุดไว้แล้วนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆหล่อเท่เฟี้ยวจัด